ประธานบริษัทสาเกและดวงดาว สวัสดีตอนเช้า เฮ้เฮ้ เออสวัสดีตอนเช้าครับ ทำไมตอบช้าจัง ขอโทษ ผมเพิ่งได้รับ อีชูมิตอบฉันทันทีเลย ฉันมีความสุขมากเลย อืม ไอ้ห่า เออ เออ ตอนที่สี่ เจ้านายและเบนโตะ เออ คิดแล้วมันน่าอายชะมัด ทำไมฉันถึงกล้ามากในตอนที่ฉันเมาเนี่ย ฉันเมาจนแทบตายตลอดเวลา และสวนสาธารณะก็มืดมากด้วย ฉันจำหน้าเขาไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่ว่าแค่ได้คุยกับอิชูมิเรื่องงานก็พอแล้ว อะฮะ ทำให้ความเครียดจากการทำงานเป็นประธานบริษัทเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาเลย ถ้าพนักงานพูดถึงฉันลับหลัง ฉันคงจะต่อยพวกเขาเข้าแน่ ความรุนแรงไม่ประโยชน์เลยครับ เรามาสร้างปฏิสัมพันธ์และสร้างมิตรภาพกับพวกเขากันดีกว่านะครับ แหม แล้วฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ ฉันไม่มีโอกาสได้คุยกับพนักงานอย่างเป็นกันเองเลย กินข้าวกับทุกคนเลยดีไหมครับ เขาว่ากันว่าเปิดใจง่ายกว่านะ อืม ฉันจะลองดู กินข้าวกับทุกคนเลยงั้นเหรอ โอ้ ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วเหรอเนี่ย ไปกินข้าวกันเถอะ อืม เออ อืม จ้อง หัวหน้าอีชิชูมิครับ ทำไมท่านประธานจึงจ้องมองเข้ามาในห้องพักผ่อนเหรอครับเนี่ย มันสยองนะครับเนี่ย เออ เธอพยายามทำตามคำแนะนำที่ฉันส่งไปเมื่อเช้านี้งั้นเหรอ เจ้านายกำลังจ้องมองมาทางนี้เพื่ออยากจะเข้ากลุ่มของคุณ แต่ทำไมเธอถึงจ้องมองอยู่เฉยๆล่ะ เพิ่งมาถึงแล้วงั้นเหรอ ทุกคนกินข้าวเหมือนกับว่าตัวเองเป็นนักโทษที่ถูกผู้คุมดูแลอยู่ เราได้ทำอะไรลงไปหรือเปล่า ว้าว การกินไปด้วยแบบมีคนจ้องมองแบบนี้มัน ผมอยากรู้จังเลยว่ายาพิเศษนี้มันมีชื่อเรียกว่าอะไรกันนะ เออ ยกเว้นไอ้หมอนี่ เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกฉันนะว่าเธอกังวลน่ะ ส่งคำเชิญให้เธอ ตกลง ปฏิเสธ หัวหน้าครับ ถ้าคุณไม่รังเกียจ มาร่วมโต๊ะกับพวกเราดีไหมครับ เฮ้ ฉันยุ่งนิดหน่อย แต่ ฉันเดาว่ามันคงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง นี่มันไม่น่าเชื่อเท่าไหร่เลย ถึงแม้ว่าเธอจะยืนอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาก็ตาม ประธานบริษัทเข้าร่วมการสนทนากับคุณแล้ว ฉันกังวลว่าการที่เชิญเธอเข้ามาจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ หืม นั่นมันเบนโตะทำเองเหรอครับ เอ่อ นี่มันเป็นเพราะเหตุผลด้านสุขภาพนะ นายคงเข้าใจสินะ กินแต่เบนโตะร้านสะดวกซื้ออย่างเดียวไม่ดีนะครับ ในฐานะประธานบริษัทแล้ว ต้องเป็นแบบอย่างให้ทุกคนนะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะ รู้ไหม ช่วงเช้ามันยุ่งยากมาก และการทำอะไรใหม่ๆ มันก็ยากเหมือนกันนะ แต่ น่าชื่นชมจริง เอ่อ ฉันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่านะ ๆ ฝูงสัตว์ประหลาดได้ปรากฏตัวแล้ว อืม เออ กินได้ใช่ไหมครับ นี่มันเหมือนในมังงะเลย นี่คือภัยพิบัติในการทำอาหารที่คุ้นเคย ที่เจอแต่ในมังงะเท่านั้น ฉันใส่วัตถุดิบผิดนิดหน่อยนะ เธอฝืนตัวเองมากเกินไป เพราะสิ่งที่ฉันพูดเนี่ยนะ ถึงยังไง ฉันคิดว่าฉันจะไปเอาเจ้านี่ไปทิ้ง เดี๋ยวก่อนครับ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริง แต่มันอาจจะดูแปลกๆไปนิดหน่อย มันไม่ใช่เพียงแค่ลักษณะของเบนโตะทั่วไปงั้นเหรอ หืม ผมอยากลองชิมอาหารฝีมือหัวหน้าบ้างจังครับ โอ้ยเพื่อน อย่าฝืนเลย ปล่อยให้มันเป็นที่ชอบที่ชอบเถอะ ฉันเข้าใจแล้วละ เอาละ ถ้านายยืนการแล้วก็ หัวหน้าพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะได้สิ่งที่สามารถเข้าหากับคนอื่นได้ ถ้าฉันคิดแบบนี้แล้วแล้วก็ เฮ้ เป็นไงเป็นกันละ ลิ้นของฉันเหมือนจะชา เฮ้ อิชิชุมิกำลังจะได้ทานยาพิษระดับสูง อื้อหือ คุณทำออกมาได้น่ากินอยู่นะครับเนี่ย ผมอยากรู้จังเลยว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่าหืม นะ นี่มัน เห เออพูดตรงๆเลยนะครับ มันบ้ามากและรู้สึกทรมานสุดๆเลย เหมือนลิ้นของผมกำลังถูกเผาไหม้เลย นี่มันเหมือนได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัสเลยครับ ผมชอบมันมากเลย หัวหน้าครับ ถ้าคุณสามารถขายเจ้านี่ให้กับผมได้ เออเอามาจับเข้าให้เหี้ย หัวหน้าครับ กรุณาเก็บอาวุธของคุณลงก่อน เขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรอกนะครับ ผมคิดว่านะ หัวหน้าได้ใช้กรงเล็บเหล็ก อ่าหืม โอ้ย เออ หัวหน้าคะ วันนี้ท่านลงมาทานอาหารมื้อกลางวันที่ห้องพักเที่ยงด้วยเหรอคะเนี่ย ขอดิฉันเข้าร่วมด้วยสิคะ ขอเข้าร่วมด้วยค่ะ ดูนี่สิคะ ฉันนำเบนโตะทำมือของดิฉันมาด้วยค่ะ หืม ฮึมฮึมฮึม เออ ดิฉันชอบมันมากเลยค่ะ ท่านคิดยังไงบ้างคะ คิดยังไงบ้าง หืม ว้าว ดูน่าอร่อยไหมคะ คุณชิโนซากิผู้ใสซื่อมาถูกเวลาพอดี แหมแหม น่าประทับใจ น่าประทับใจมากๆเลย ฉันคิดว่าชิโนซากิเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารเก่งนะเนี่ย เฮ้ เธอดูไม่หนักใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยงั้นเหรอ หืม <laughs> ณ สวนสาธารณะอีกแล้ว เออ เธอหนักใจกับมันอยู่อย่างแน่นอน เธอฟุ่มเฟือยมากระหว่างช้อปปิ้งในขณะที่ตัวเองเมา
อ่าด้วยสิ่งพวกนี้ ฉันก็พร้อมแล้ว ฉันรู้สึกถึงความเป็นพ่อครัวแล้ว ถ้าเป็นเครื่องมือพวกนี้ ฉันก็สามารถเป็นเชฟได้แล้วนะโย่
คุณกำลังพูดอะไรอยู่เนี่ย หัวหน้าครับ ทั้งหมดนี่มันคืออะไรเหรอครับ
หมา อิชูมิ นะ มันน่าอายมากเลยที่นายจับได้ว่าฉันกำลังร้องเพลงแบบว่า
เพลงเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้ เป็นเพลงบริสุทธิ์
จากการด้ามเลยนะ รู้ไหม และมันเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก และมันกลมและน่ารักมาก
เออ ฉันว่าไม่ใช่ละ สิ่งที่ผมหมายถึงก็คือ ไอ้พวกนี้มันคืออะไรเหรอครับ
เออเออเออนี่มัน อืม ฉันก็ไปกินข้าวเที่ยงกับพนักงานเหมือนอย่างที่นายบอก และการเข้าสังคม มันก็เป็นไปด้วยดีละมั้ง ฉันคิดว่านะ และฉันนำเบนโตะมาเพื่อจะโชว์ แต่มันออกมาไม่ดีสักเท่าไหร่เลย และก็มีสาวคนหนึ่งที่เก่งเรื่องการทำอาหารมากๆ มาอยู่ที่นั่นด้วย ฉันรู้สึกอายมากๆเลย พ่อครัวที่บ้านของฉันเป็นคนที่ระมัดระวังมากเกินไป เขามักจะบอกว่ามีดเป็นสิ่งอันตราย และจะไม่ยอมให้ฉันถือมันเลย นี่มันน่าตลกจริงๆใช่ไหมล่ะ
เออ เออ
แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่กินอาหารที่ฉันทำไม่อร่อย ราวกับว่ามันอร่อย เขาคงทำอย่างนั้นเพราะสงสารฉัน เพราะอย่างนั้น ฉันคงจะรู้สึกไม่ดีถ้าเขาคิดว่าฉันทำอาหารไม่ได้เรื่องตลอดไปแน่ ฉันแค่อยากจะฝึกฝนและเสิร์ฟของอร่อยๆให้เขาเพื่อพิสูจน์ว่าเขาคิดผิด
นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไม บางทีฉันอาจจะใส่ใจเธอมากเกินไป จนทำให้เธอรู้สึกแย่
อ่าแต่ไม่ใช่ว่าฉันชอบเขาหรืออะไรหรอกนะ ผู้ชายคนนั้นเป็นคนธรรมดาธรรมดา และเขาก็ใจดีกับคนงานของเขามากเกินไป และก็เขายังดื้อรั้น และเขากับคนอื่นยากอีกด้วย ตรงข้ามกับนายโดยสิ้นเชิง
นี่มันคือสิ่งที่เธอคิดเกี่ยวกับฉันสินะ ถึงแม้ว่าจะมีพนักงานมากมายก็ตาม คุณก็ยังเฝ้ามองพนักงานระดับล่างอย่างใกล้ชิดเหมือนกันกับผมสินะ มีบางส่วนของคุณที่เหมือนกับพ่อของคุณเลย แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็น่าชื่นชมนะครับ ที่ท้าทายตัวเองกับการทำอาหารที่ตัวเองไม่ถนัดได้ ผมแน่ใจว่าคุณคงจะสนิทกับพนักงานมากขึ้นเช่นกัน
ฮะ
คุณทำได้ดีมากครับ
อ๋อ
ตามที่คาดไว้เลย คุณเหมือนกับพ่อของคุณมากเลย
เฮ้ <laughs> การที่ได้รับคำชมจากอิชูมิทำให้ฉันมีความสุขมากเลย
คุณคือคนที่อยู่เหนือกว่าผู้อื่น
เอาละ พวกลิมิตนี่มันสุดยอดมาก นายช่วยฉันขนพวกนี้กลับบ้านได้ไหม
ครับ คุณผู้หญิง เอาละ เดี๋ยวผมจะโทรหาคนขนสัมภาระให้ ฉันรู้สึกผิดที่โกหกเธอ ถ้าหากเรื่องนี้ถูกเปิดเผย มันจะเกิดอะไรขึ้น เออ เรียบร้อย นี่เป็นอันสุดท้ายแล้ว แต่ถ้ามันช่วยคลายเครียดของเธอได้ก็ดี นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันทำได้ในฐานะอิชิชูมินะ การเข้าสังคมในวันนี้ก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน คงมีความหมายถ้ายังคงเป็นอิชูมิต่อไป ขอแค่ฉันไม่ทำผิดพลาดก็พอ เฮ้ เอะ เฮ้ เอะ เอะ เอ๊ะ เรียบร้อยพ่อหนุ่ม
เฮ้ ฉันจับนายได้แล้ว
ต้องไม่พลาดแม้แต่ครั้งเดียว แล้วก็จบกันแล้วนะครับผม ถ้าว่าแปลผิดพากย์ผิดหรือว่าพากย์ไม่ดีตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยกันนะตรงนี้กันด้วยนะ ครับผม อืม แล้วถ้าหากว่าชอบกันก็สามารถกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ งั้นเอาไว้เจอกันใหม่ สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ไซโยนาดาบุย